สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนะครับผมวันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่สำคัญเลยทีเดียวแมนยูของเราจะบุกไปเยือนทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าค่ำคืนนี้แมนยูของเราที่ต้องการชนะ ตั้งการชัยชนะเหนือทางด้านเวสต์แฮมเท่านั้น เพื่อที่จะรักษาอันดับที่ 4 ไว้ให้ได้แน่นให้ได้เหนียวแน่น เพราะว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยตอนนี้ไล่จี้เรามาแล้วเหลือห่างแค่ 4 คะแนนเองนะผมเพราะว่าเพราะฉะนั้นเรานี่น่าจะเร่งเครื่องเต็มที่วันนี้เรามาดูผลงานของเวสต์แฮมบ้างครับผมเวสต์แฮมนี่ผลงาน 5 นัดหลังสุดไม่ดีนะผมเป็นการชนะ 1 แพ้ 1 เอ้ยแพ้ ชนะ 1 แพ้ 4 เสมอ 1ครับผม เวสต์แฮมนี่3นัดหลังสุดแพ้ให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซและก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลแพ้3นัดรวดส่วนแมนยูของเรานัดล่าสุดนี่ก็คือการบุกไปแพ้กับไบรตัน1-0 โดยที่ไม่น่าจะแพ้จะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับผมถ้าวันนั้นแมนยูของเราเสมอวันนี้ก็น่าจะสบายขึ้นนะครับไม่น่าจะแพ้เพราะเกมที่เราเจอกับไบรตันนี่เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ของเราที่ทำได้ดีกว่าไบรตันโดยเห็นได้ชัดเจน มีโอกาสยิงต่อหลายหลายประตูแต่ประตูของไบรตันนี่เหนียวแน่นนะผม แล้วก็ประตูของเดกาก็ดีเหมือนกันผมเดกาสามารถเซฟได้หลายลูกเช่นเดียวกัน วันนี้นะผมมาดู เรียกฟอร์มโดยรวมของเรากับเวสต์แฮมแล้วเนี่ยมองโดยรวมเนี่ย แมนยูนี่เหนือกว่าได้เห็นได้ชัดเจนอยู่แน่นอน เพราะว่ายิ่งสถิติของการเจอกันของแมนยูกับไปตันเอยแมนยูกับเวสต์แฮมเนี่ยเป็นทางด้านแมนยูที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเพราะว่า 4 นัดหลัง 5 นัดหลังแล้วกันนะผมเป็นแมนยูที่สามารถเก็บชัยชนะได้ถึงนัด7 4 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 นัดผมเพราะฉะนั้นวันนี้แหละครับผมเรามีโอกาสและแมนยูที่จะทำฟอร์มดี แก้ตัวให้ได้จากนัดที่แล้ววันนี้แมนยูเราน่าจะเก็บไปชนะเหนือทางด้าน เวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ไม่ยากวันนี้เรทเปิดมาที่ 0.5 ด้วยนะผม ชนะ 1 ลูกเราก็สุขสมหวังแล้วสำหรับนักลงทุนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นวันนี้นะผมช่วยกันเชียร์ช่วยกันส่งหัวใจช่วยกันส่งกำลังใจให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานให้ดี แล้วก็ชนะเวสต์แฮมให้ได้นะผมแต่ผมมองแล้วไม่ต้องส่งก็ได้ผมวันนี้ โดยจากฟอร์มแล้วนะที่เวสต์แฮมแพ้ 3 นัดรวดยังไงเราก็ชนะได้แล้วสำหรับเวสต์แฮมนะผมเจอมาซิยาวเจอทางด้าน แรดฟอร์ดเจอบรูโน่ไปนี่ บุคคลเหล่านี้พวกนี้นะครับที่จะขยับขึ้นมาพากันยิงช่วยถล่มนะวันนี้ผมมองว่าแมนยูจะชนะถึง 2-0 ขึ้นด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาดูกันผมว่าแมนยูเราจะชนะได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ